น้ำมนต์น้ำมงคลของชีวิต รุ่งอรุณวันหนึ่งได้เดินบิณฑบาตไปคุณโยมท่าน ได้พูดกับพระว่า พระอาจารย์คะที่วัดมีน้ำมนต์ไหมคะพอดีอยากจะเอาน้ำมนต์เนี่ยมาล้างซวยแล้วก็เอาน้ำมนต์เนี่ยมาอาบมากินซะหน่อยพอได้ยินเช่นนั้นก็บอกคุณโยมท่านว่าอืมน่าสนใจเชียวเรื่องนี้มีนะเดี๋ยวขออนุญาตไปตรวจสอบก่อน หลังจากนั้นพอได้กลับมาพูดคุยแล้วก็เพื่อที่จะเอาน้ำมนต์ไปคุณโยมพระท่านก็พูดน่าสนใจว่าท่านอ่ะได้เห็น ถังน้ำมนต์ที่เก็บน้ำมนต์เนี่ยมีแมลงสาบลงไปตายมีแมลงสาบหลายตัวลงไปแบบ อยู่ในนั้นแล้วก็เวียนว่ายอยู่ตรงนั้นจนสุดท้ายเนี่ยท่านก็เตือนกันเองว่าน้ำมนต์หรือน้ำเนี่ยมัน เป็นน้ำที่ไม่สะอาดถ้าเอาไปดื่มกินก็น่าจะอันตรายพอได้ยินเช่นนั้นเราได้ธรรมะจับใจเลยว่าความเป็นมงคลของชีวิตหรือว่าน้ำที่เป็นสิ่งสำคัญที่ชะล้างจิตเราให้สะอาดได้เนี่ยก็คือการกลับมาอยู่กับใจตัวเองให้ดีก็คือการมีสติการกลับมาอยู่กับลมหายใจนั่นก็คือการอยู่กับปัจจุบันแล้วก็แปลเปลี่ยนความคิดให้มาเป็นการคิดดีทำดีพูดดีชีวิตเราก็จะเจอแต่สิ่งดีๆฉะนั้นวิธีการแก้กรรมแก้สิ่งเฮงซวยก็คือแก้พฤติกรรมภายในของเราเท่านั้นเองฉะนั้นเมื่อเข้าใจได้เช่นนี้ทุกๆอย่างในการกระทำของชีวิตที่จะแก้กรรมหรือสร้างความมงคลให้กับชีวิตก็เริ่มต้นจากจิตปัจจุบันในการสร้างคุณค่าแท้มองเห็นคุณค่าเทียมที่สิ่งต่างๆที่เป็นเปลือกเพื่อที่จะสร้างปัจจุบันให้ดีเท่านี้ไม่ว่าจะเป็นอดีตก็จะเป็นเรื่องราวที่ดีและอนาคตก็จะเป็นเรื่องราวดีๆด้วยเช่นกันอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่รับชมนะครับ